สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิดไพ่รักษาใจค่ะ เปิดคลินิกรักษาใจกันด้วยการเปิดไพ่รักษาใจค่ะ จะได้สอบติดราชการไหมคะ คุณตังสอบแล้วหรือยังคะ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
สอบหลายรอบแล้วค่ะ ตอนนี้เราผลสอบอยู่ไหม ณัฏฐ์จะเปลี่ยนคำถามให้คุณตัง ทุกคนลองดูคำถามของณัฏฐ์ที่ณัฏฐ์ลองถามดูนะ ณัฏฐ์จะไม่ถามว่าจะสอบผ่านหรือไม่ แต่ณัฏฐ์จะใช้คำถามว่า คุณตังทำอย่างไรที่จะสอบผ่าน โอเคไหม เราจะใช้คำถามนี้ โอเคไหม ทำอย่างไรที่จะสอบผ่าน เพราะคำตอบคือมันต้องผ่าน แต่มันจะผ่านได้อย่างไร ดีไหมคุณตัง โอเคปะ คำตอบค่ะ ถ้าสอบในครั้งนี้ ณัฏฐ์บอกเลยนะ อย่าทุกข์เกินไป ให้เราทำให้เต็มที่ สิ่งหนึ่งคือความกลัวในหัวใจของเราค่ะ ที่มันจะไม่ผ่าน มันจะไม่ผ่านเพราะความไม่มั่นใจของเรานั่นเอง ถามคำเดียวค่ะว่าวันนี้ทำอย่างไรให้การสอบครั้งนี้ผ่าน ฉะนั้นเห็นไหมคะ ไพ่มันดูน่ากลัว แต่น่าจะบอกว่าให้คุณตังลองกลับมาดูตัวเองว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตัวเราวันนี้ เราเต็มที่กับมันแล้วจริงๆแล้วหรือยัง เรากลัวหรือเปล่า ถ้าเรากลัวไม่มีทางผ่านแน่ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้หัวใจของเรา เชื่อมั่นในตัวเองว่าเรานั้นจะต้องผ่าน แล้วเราทุ่มเทกับมันค่ะ ไม่ต้องไปกลัวมัน เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เรากลัวไม่มีวันผ่านแน่นอน ทำไมถึงสอบตั้งหลายครั้งเราไม่เคยผ่าน เพราะเราไม่มั่นใจกับตัวเราเอง ไม่มั่นใจว่าสิ่งนี้เราจะสำเร็จหรือเปล่า ฉะนั้นคำตอบเดียวคือจะผ่านได้อย่างไร คุณตังจะต้องเอาความกลัวออกไปจากหัวใจตัวเองว่า ฉันกลัวไม่ผ่าน ไม่ต้องไปคิด คิดอย่างเดียวว่าทำอย่างไรให้มันผ่าน สิ่งที่คุณตังจะต้องทำก็คือ อย่าหลอกตัวเองค่ะ อย่าหลอกตัวเอง เราอยากที่จะสอบผ่าน แต่เรากลับไม่ทำในบางอย่างให้มันชัดเจน โอเคปะ ฉะนั้นคุณตังต้องจริงจังกับมัน สุดท้ายไม่ว่าใครจะพูดอะไร คุณตังจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง โอเคไหม เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ต้องไปฟังเสียงใครทั้งนั้น ให้เชื่อในสิ่งที่เรานั้นตั้งใจ ลบความกลัวออกจากหัวใจ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ เชื่อมั่นในสิ่งที่เรามี และที่สำคัญ ต้องรักในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ถ้าเมื่อไหร่คุณตังรักในสิ่งนี้ และเชื่อมั่นจริงๆ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ และเป็นกำลังใจให้นะ โอเคไหม นี่คือการตอบคำถามของณัฏฐ์ ณัฏฐ์ใช้การดูไพ่แบบพุทธวิถี คือการดึงศักยภาพตัวเองออกมา สิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เราจะต้องพัฒนา ฉะนั้นถ้าใครที่ฟังแล้วเอากลับไปทำ รับรองว่ามันจะดีขึ้น โอเคไหม
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ